สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่หรือแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานเอาล่ะพลังงานที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกเวลาในไลฟ์มีดีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่าเสียงจากผู้ที่ได้รับกองบุญของคุณ คุณอาจจะช่วงเวลานี้เป็นบุญกฐิน เพราะฉะนั้นหรือคุณไปทำบุญในช่วงเวลานี้เป็นกองบุญขนาดใหญ่ นี่คือเสียงจากผู้ได้รับกองบุญใหญ่ของคุณนั่นเอง เขาอยากบอกเขาอยากจะมาสื่อสารอะไรกับคุณให้คุณได้รับรู้ค่ะ ณช่วงเวลานี้นี่คือพลังงานเสียงจากนะคะผู้ที่ได้รับกองบุญใหญ่ของคุณณช่วงเวลานี้เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ถ้าเขาอยากจะบอกว่าเขาเป็นใคร หรือเขาอยากจะบอกเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ หรือเกี่ยวกับตัวเขา ก็ขอให้เขาเฉลยออกมานั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ The Fool นะคะเสียงจากนะคะผู้ที่ได้รับบุญจากคุณเขาได้รับปลดล็อกได้รับอิสระ แม้ว่าเขาจะอยู่ในอเวจีในภพภูมิที่ต่ำที่สุด อบายภูมิที่ต่ำที่สุดนั่นเองนะคะ นี่คือเขาได้หลุดพ้นเขาได้เป็นอิสระ ตอนนี้เสียงจากนะคะผู้ที่ได้รับกองบุญใหญ่ของคุณ เขามาสื่อสารเหมือนคุณได้ปลดล็อก ได้ปลดปล่อยชีวิตบางชีวิตให้ได้รับอิสระ เพราะว่า The Fool คืออิสระแม้กระทั่งคนที่อยู่ดวงจิตที่อยู่ในอเวจีต่ำสุดเขาก็ได้รับ และนี่คืออะไรคะ Hierophant เขาบอกว่านี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญของคุณเป็นบุญบางคนไปทำบุญกฐินมา บางคนทำบุญใหญ่ไม่ใช่บุญกฐินแต่ไปทำเกี่ยวกับบุญกุศลอย่างใหญ่หลวงณช่วงเวลานี้ Hierophant ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้รับผลบุญจากคุณด้วย และก็นะคะสิ่งที่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณหลายๆดวงก็ได้ถูกปลดล็อก และตอนนี้เวลานี้เขามองคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เขามองคุณว่าเหมือนคุณมาปลดปล่อยให้เขาได้รับอิสระได้รับชีวิตใหม่ช่วงนี้ The Star ขึ้นบ่อยมาก หมายถึงว่าเขามองตัวคุณว่าคุณเป็นเหมือนดวงดาวดวงหนึ่งที่มาปลดล็อกปลดปล่อยดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่เคยมีใครส่งบุญให้เขาอยู่ดีๆกองบุญของคุณไม่ว่าจะเป็นกองเล็กกองใหญ่แต่นี่คือเสียงจากที่ผู้ที่ได้รับกองบุญจากคุณมาสื่อสารกับคุณเขาเห็นแสงจากตัวคุณเขาก็เลยตามแสงบุญนี้มาเมื่อเขาตามแสงบุญนี้มาเขาก็เลยได้รับอิสระอย่างที่ไม่ทันตั้งตัวเขามาสื่อกับคุณณช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเหล่าภพภูมิต่างๆ มาบอกคุณเขาเห็นคุณเป็นเหมือนแสงสว่างในดวงจิตเขานั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่เขามองตัวคุณ เขาเห็นแสงสว่างในตัวคุณ คุณจะสวย คุณจะหล่อ คุณจะมีโอกาสทางด้านทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งถ้าคุณเดินทาง หรือว่าคุณอาจจะได้เจอรักครั้งใหม่ ด้วยการเดินทางทำให้คุณได้พบได้เจอกันนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พลังงานบุญของคุณเต็มเปี่ยม ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ The High Priestess นะคะ นี่คือพลังงานบุญของคุณที่คุณส่งออกไป ไม่ว่าจะช่วงเวลาไหน แต่นี่คือเราตั้งชื่อว่าเสียงจากนะคะ ผู้ได้รับกองบุญ กองบุญนี้จะเป็นกองบุญใหญ่เหมือนเราทำบุญกฐินนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ The High Priestess ถ้าคุณเป็นผู้หญิง พลังงานบุญของคุณ พลังเนื้อนาบุญ พลังแสงของคุณ ส่งให้เราภพภูมิและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับกันอย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นนรกอเวจี ชั้นที่ต่ำที่สุดก็ได้รับผลบุญของคุณนั่นเอง และนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณรู้จักตัวเองไปแล้ว คุณเข้าใจตัวเองไปแล้ว คุณนิ่งมากขึ้น อยู่กับตัวเองเป็นแล้ว นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วาสนาของใครนะ นี่คืออะไรคะนะคะ นี่คือ The Emperor นะคะ ถ้าตอนนี้เวลานี้พลังของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป คุณจะสวย คุณจะมีออร่ามากขึ้น คุณจะเป็นที่หมายปอง ไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ มีรูปร่างยังไง เมื่อขึ้น The High Priestess คุณไปขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือกับใคร ใครเขาก็ให้การ support คุณ เพราะบารมีของคุณสูงล้น และนี่คืออะไรคะ The Emperor ราชาเหนือราชามหาจักรพรรดินั่นเองนะคะ บุญบารมีของคุณเต็มเปี่ยม ถ้าคุณเป็นผู้ชายดวงคุณสูงมากค่ะ The Emperor หมายถึงว่าธุรกิจการงานของคุณไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร ดวงการงานการเงินของคุณมีความโดดเด่น ยิ่งถ้าคุณได้เดินทาง นะคะ ไปต่างประเทศหรือเดินทางใกล้ๆนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จบางคนผู้หญิงนะคะ คุณจะได้รับการ support การช่วยเหลือจากเจ้านายที่เป็นคนชาวต่างชาตินะคะ แต่ถ้าคุณที่เป็นผู้ชาย คุณก็จะได้รับการ support การช่วยเหลือจากเจ้านายที่เป็นชน เป็นคนชาวต่างชาติเช่นกัน หรือถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจคุณก็ประสบความสำเร็จบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ บางคนเดินทางไปต่างประเทศแล้ว หรือมีพำนักที่อยู่อาศัยที่ต่างประเทศ เพราะว่านี่คือ The Emperor ความสำเร็จคุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะ เพราะ The Emperor นี่คือบุญบารมีสูงใหญ่มาก เป็นเจ้าของธุรกิจคุณประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็ก คุณอาจจะเกิดมาด้วยนะคะ ฐานะดอนแบบไหนก็ตามแต่ อาจจะตอนเด็กคุณอาจจะเจอความลำบาก ตอนโตมาคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะสมัยนี้เศรษฐีร้อยล้านก็อายุน้อยร้อยล้านก็มีถมเทไป แต่อันนี้คือผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้เขามองคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเตรียมรับนะคะ พลังงานนะคะ ในเรื่องการงานของคุณได้เลยค่ะ ชีวิตในเรื่องการงานของคุณจะโดดเด่น ถามว่าตอนนี้คุณผ่านอุปสรรคไปได้แล้วหรือยัง ผ่านไปได้เรียบร้อยแล้วคุณกำลังไล่ล่าผีเสื้อ หมายถึงว่าไล่ล่าเงินทอง มีความสุขกับการหาเงินอยู่ นั่นแหละค่ะ คือตัวคุณณขณะนี้ คุณโฟกัสได้ถูกจุดแล้ว การที่คุณโฟกัสในเรื่องการงานและเรื่องการเงิน เมื่อคุณโฟกัสในเรื่องการงาน ในเรื่องธุรกิจการเงิน คุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ใช่ทำวันต่อวัน ไม่ใช่เวลานี้ฉันทำงานเสร็จกลับบ้านนอน ไม่ใช่ค่ะ คุณอาจจะมีงานหนึ่งงานสองงานสามมีธุรกิจแล้วแต่คุณ เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงการงานของคุณกำลังเจิดจรัส จะมีบางสิ่งบางอย่างนำพาให้คุณได้ไปเจองานอีกชิ้นหนึ่งนั่นเอง Page of Wands ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ พลังงานของคุณสิ่งที่ นะคะ เสียงจากที่ผู้ที่ได้รับกองบุญของคุณมาสื่อกับคุณที่เขามองเห็นคุณณขณะนี้เวลากำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นเวลาแห่งช่วงแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์นั่นเองต่อค่ะ Oh my god Knight of Wands นะคะ แน่นอนละเรื่องการงานเมื่อมันมีความสุขนะคะ มันก็จะต้องมีความทุกข์เข้ามา แต่ถามว่าไม่ใช่ความทุกข์อะไรนะคะ ความทุกข์ครั้งนี้หมายถึงว่าคุณยึดติด นะคะ ยึดติดเรื่องอะไรคะ เมื่อคุณบางคนเป็นคนที่ยุคอนาล็อก ยุค เก้าสิบ อะไรเงี้ย ก็จะมีความยึดติดว่าฉันทำแบบนี้แบบนี้ไม่เป็นหรอก ไม่ยอมรับนะคะ อะไรใหม่ๆเข้ามา เมื่อคุณได้เรียนรู้ได้เข้าใจตรงนี้แล้ว ให้คุณยอมรับและปรับตัวให้เข้าเข้ากับระบบนะคะ ระบบที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะมันมีการพัฒนาตลอดเวลา คุณเองก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ และที่สำคัญเรื่องการงานนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วค่ะ The Emperor นะคะ คุณจะต้องวางระบบจัดคนให้ถูกกับงานนะคะ และคุณเป็นคนที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้ว คุณเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะ ระวังคนมาก๊อปปี้งานคุณเท่านั้น และที่สำคัญไม่ต้องยึดติดนะคะ ในเรื่องการงานว่า อุ้ยมันจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่ต้องเดินบางที เราก็ไม่ต้องเดินเส้นตรงตลอดไปก็ได้ ถ้ามันมีเส้นทางลัดให้เราประสบความสำเร็จเร็วและทางลัดนั้นเป็นทางลัดที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดนั่นเองค่ะ และยังไงต่อคะ สิ่งที่นะคะ เขามองมาที่คุณ และตอนนี้เสียงจากผู้ที่ได้รับกองบุญของคุณ เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไรคะนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ค่ะ ค่ะดวงจิตหลายๆดวงได้รับอิสระ นี่คือหมายถึงดวงจิตนะคะ เสียงจากผู้ที่ได้รับกองบุญของคุณ ณ ค่ำคืนนี้ เขามาสื่อสารกับคุณ เห็นคุณเห็นดวงจิตไหมคะ ลูกไฟดาวหลายๆดวงนี่แหละค่ะ คุณได้ปลดปล่อยดวงจิตดวงวิญญาณหลายๆดวง ให้เขาได้หลุดพ้นจากอบายภูมิต่างๆ เมื่อเขาได้หลุดพ้นแล้ว เขาก็เลยมาสื่อสารกับคุณบอกว่า สิ่งที่คุณอุทิศบุญไปให้เขาเป็นกองบุญของคุณเป็นบุญขนาดใหญ่นี้ เขาได้หลุดพ้นแล้วไปได้ไปเป็นดวงดาวดวงหนึ่งเพื่อที่จะกลับมาสู่ในภพภูมิเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่ง และหน้าที่การงานของคุณจากที่เคยมีปัญหานะคะ เรื่องคนมาก๊อปปี้หรือบางคนอยากจะออกจากงาน การงานของคุณถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก่อนนะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Emperor นะคะเจ้าของธุรกิจธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยายสาขาณช่วงเวลานี้ แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องเขานะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือนขึ้นสองเท่า มีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานนั่นเอง แต่โยกย้ายครั้งนี้เป็นการโยกย้ายทำให้คุณมีความสุขทั้งเจ้านายและทั้งตัวคุณด้วยนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนะคะ เขามาบอกคุณว่าเขารักคุณนะ เขาเอ็นดูคุณนะนะคะ ถ้าคุณปรารถนาจะมีความรักใครสักคนมาดูแลสภาวะจิตใจของคุณ คุณก็โอเพนได้เลยค่ะ ถ้าคุณไม่ยอมเปิดแล้วเมื่อไหร่คุณจะได้ศึกษานิสัยคนอื่น เหมือนเราไปสมัครงานใหม่ๆ เราก็ต้องเจอรุ่นพี่หรือเจอหัวหน้างาน เจอคนนั้นคนนี้ เราก็ต้องปรับตัวให้กับเข้าสถานที่การงานนั่นเอง และนี่คือ The Lover ถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่ คุณจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงในการเดินทางในสถานที่ทำงานนั่นเองนะคะ และถ้าคุณไม่ปรารถนานะคะ จะมีความรัก คุณก็รักตัวเองไปแล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัว ครอบครัวของคุณจะกลับมารักกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ สิ่งที่เขามาบอกนี่คือรัฐจัดมินนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งที่เขามาบอกคุณว่าผลบุญกุศลที่คุณส่งไปด้วยกองบุญกุศลของคุณที่ทำณช่วงเวลานี้ไม่ใช่บุญเล็กนะคะ เราบอกเลยว่ากองบุญกุศลของคุณในครั้งนี้คุณอาจจะทำบุญกฐินหรือกองบุญอะไรก็ตามแต่ เขาได้รับผลบุญกุศลอย่างมากมายเหลือล้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงในดวงของเขาเหมือนสายฟ้าฟาดลงในวิญญาณของเขาอยู่ดีๆนะคะเขาอยู่ในความมืดมิดตลอดเวลานะคะมืดมิดมองไม่เห็นอะไรเลยคุณอย่าลืมนะคะในอเวจีนะคะไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยและตอนนี้เวลานี้เหมือน พลังกองบุญของคุณส่งให้เขาได้หลุดพ้นคุณได้ปลดปล่อยเขาแม้กระทั่งเทวดานางฟ้าผู้อยู่เบื้องบนผู้อยู่เบื้องบนที่สูงสุดก็ได้รับผลบุญจากคุณและสิ่งที่คุณอธิษฐานนี่คือพลังงานนะคะผู้มีบากบารมีอยู่เบื้องบนสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเห็นสิ่งที่คุณได้ทำบุญกองการกุศลครั้งนี้และท่านกำลังจะประทานความสำเร็จความยิ่งใหญ่สิ่งที่คุณปรารถนามาให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่คือองค์เทพองค์ใหญ่ที่สุดนะคะอยู่บนสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าอยู่บนสิบหกชั้นฟ้าที่ส่งตรงมาถึงคุณคุณคุณว่าปาฏิหาริย์ไหมคะนี่คือแสงทองและนี่คือแสงทองเหมือนกันนะคะสาดส่องลงมามายังตัวคุณให้คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณเตรียมรับความสุขเพราะมันขึ้นจัดเมนยังไงคุณก็ได้รับความสุขแน่นอนค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นะคะนี่คือชัยชนะความสำเร็จชื่อเสียงการงานของคุณคุณจะกลับมามีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ว่าคุณทำธุรกิจการงานอะไรช่วงเวลานี้คุณเตรียมรับความสุขความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะคะสิ่งที่คุณทำไว้นั่นแหละค่ะมันส่งผลให้คุณได้รับชัยชนะความสำเร็จนะคะชื่อเสียงที่จะเข้ามาหาคุณแบบถล่มทลายแบบชั่วข้ามคืนชื่อเสียงยังไม่พอการงานของคุณก็มีความโดดเด่นการเงินของคุณก็จะเข้ามาเพราะ Six of Wands นี้หมายถึงชื่อเสียงในเรื่องการงานเมื่อเมื่อมีชื่อเสียงในเรื่องการงานมันก็เหมือนเป็นสปอตไลท์ส่งมาถึงตัวคุณคนอื่นก็อยากเข้ามาหาคุณมาชื่นชมนะคะเหมือนคุณไปเป็นแม่ทัพแล้วชนะข้าศึกนั่นเองนะคะ Six of Wands ความหมายจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะต่อค่ะ Oh my god ด้วยบุญกุศลที่คุณ คุณเห็นนี่ไหมคะ Six เมื่อเช้านี้ก็ออก Six แบบนี้นะคะ Six of Wands และ Six of Pentacles คุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามา คุณปรารถนาจะมีเงินเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อที่จะ balance เรื่องรายรับรายจ่าย มีเงินเดือนจ่ายให้ลูกน้อง คุณก็จะมีเงินเดือนจ่ายให้ลูกน้องคุณ นี่คือ Six of Pentacles ด้วยบุญกุศลนะคะ เหมือนคุณเป็นแม่พระ เหมือนคุณเป็นพ่อพระ ลงมาเกิดกองบุญของคุณที่เผื่อแผ่ให้กับนะคะ เหล่าภพภูมิและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คอยคุ้มครองคุณ สิ่งนี้จะนำพาให้คุณได้รับทรัพย์ได้มีโชค นั่นเองนะคะ บุญกุศลไม่ใช่แค่คุณสร้างกองบุญเท่านั้นนะคะ คุณยังทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆ ช่วยเหลือคนยากจนหรือว่าช่วยช่วยเหลือครอบครัวคุณ สิ่งนี้แหละค่ะกำลังจะนำพาให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงในด้านการงานและอำนาจวาสนาบารมีที่มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บจนได้ทำบุญทำทานช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองต่อค่ะ Oh my god Two of Pentacles นะคะ ถ้าตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณยังยังไม่ได้แบบว่ามีเงินจะ support คนอื่น คุณก็ต้อง balance เรื่องรายรับรายจ่ายให้ดี Two of Pentacles หมายถึงว่าการ balance เรื่องรายรับรายจ่าย และคุณจะได้เงินเดือนขึ้นสองเท่า เมื่อคุณได้รับเงินเดือนขึ้นสองเท่า ให้คุณ balance อย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย อันไหนจำเป็นใช้ก็ควรใช้ อันไหนไม่จำเป็นจะใช้อย่าไปใช้นะคะ ไม่สมควรจะให้ใครก็อย่าเพิ่งให้ ให้รักตัวเองก่อนนั่นเองต่อค่ะ The Devil นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องคู่รักนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นภาพลวงตา ระวังเรื่องกิเลสเรื่องอารมณ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เมฆหมอกที่เข้ามาปกคลุมในชีวิตคุณ แน่นอนละเมื่อคุณมีความสุขเข้ามามากเกินไป คุณเป็นคนที่ sensitive ในตัวเองมาก sensitive ในเรื่องครอบครัว sensitive ในทุกเรื่องราว ไม่ว่ายิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นคนที่มี sensitive แบบโอ้โห ใครพูดอะไรนิดนึงก็นอยแล้ว แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณเข้าใจจุดนี้แล้ว ยิ่งเรื่องความรักนะคะ วางให้ลงปลงให้ได้นั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เรายังไม่เห็นกับตานะคะ เรายังไม่ได้แตะกับมือ เราอย่าไปพึ่งเชื่อใคร ฟังแค่หู ดูแค่ตาเท่านั้นนะคะ อย่าพึ่งไปตัดสินใครว่าคนนั้นผิด คนนี้ถูก ให้คุณได้เจอที่จริง เจอกับตัวเองก่อนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณรอคอย นะคะ มันเหมือนการที่นะคะ four of four of cup มันเหมือนการคุณที่คุณรอคอยรอคอยบางสิ่งบางอย่าง เมื่อคุณรอคอย มันจะไม่มาหาคุณค่ะ ยิ่งคุณคาดหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จไพ่โอ้ไพ่โคตรออกมาดีเลยแม่หมอทำไมรอแล้วรออีกสามเดือนสี่เดือนก็ไม่เห็นมาสักทีเลย มีแต่ไพ่ดีๆ เมื่อคุณรอคอย สิ่งนั้นไม่มาหาคุณค่ะเราบอกเลยนะคะ กฎของความขาดแคลนก็คือว่า อย่ามีการรอคอย อย่ามีคำว่าอยาก ยิ่งอยากมากเท่าไหร่ มันยิ่งไม่มาหาคุณเลย ยิ่งคุณรอคอยก็รอไปนะคะ แล้วใช้คำว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ มันก็เมื่อไหร่ คำนี้เราจะไม่เคยใช้ในพจนานุกรมเราเลยนะคะ เราจะบอกว่าเราเป็นผู้ได้รับแล้ว แล้ว แล้วเราก็ทำตัวให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลา เพราะนี่คือการพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนมีกิเลสมากหรือเปล่าเห็นไหมคะ นี่คือกิเลสในตัวคุณนะคะ ไม่ใช่กิเลสจากคนอื่นแต่เป็นกิเลสความอยากได้อยากเป็นอยากมี ขออนุญาตพูดนะคะ ความโลภอะค่ะนะคะ เราขออนุญาตพูดคำแรงอย่างนี้นะคะ เพราะทุกคนมีความโลภนะคะ แต่ก่อนแม่หมอก็มีความโลภ อยากเป็นอยากได้อยากมีทั้งที่บางทีนะคะ ชะตาชีวิตและกรรมเรายังไม่หมด เราอยากได้เป็นแบบคนนั้น เราอยากได้เงินทองแบบคนนี้ วาสนาอย่าลืมนะคะ บุญเราไม่เท่ากับเขา เราจะไปเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่จังหวะที่จังหวะเรามา เมื่อนั้นมันจะเป็นของเราเองนั่นเองนะคะ นี่คือ Four of Cups บางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ทันใจคุณ แต่ให้คุณรู้ว่ามันจะมีสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณอยู่เสมอนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วไงคะว่าเย็นให้พอรอให้เป็นและกดความขาดแคลน เราบอกเลยว่าอย่ามีความอยากอย่ารอคอย บางคนเราอ่านคอมเมนต์ทุกอย่างเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่ามีอคติในไพ่ เมื่อคุณมีอคติในไพ่ในสำรับที่แม่หมอส่ง energy ไปอ่ะ ให้คุณรับแต่ energy ดีๆ แล้วถ้าคุณคอมเมนต์เมื่อไหร่นู่นแดงว่าอันนั้น ถึงไพ่จะดีขนาดไหนสำรับนั้นไม่ใช่ของคุณแน่นอนค่ะนะคะ และนี่คือ Ten of Pentacles เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาครอบครัวของคุณ คุณจะกลับไปเป็นคนที่มีชื่อเสียง และกลายเป็นมหาเศรษฐี ไม่ใช่แค่เศรษฐีธรรมดา นี่คือ Ten of Pentacles มีบ้านหลังใหญ่ มีราชวังเป็นของคุณเอง ลูกคุณก็จะมีแต่ความสุข คุณบริหารจัดการเรื่องการงานการเงินได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไพ่นี้สำรับนี้เป็นเสียงจากผู้ที่ได้รับกองบุญของคุณ ถ้าไพ่นี้คุณมีจิตใจพลังงานที่ฟูฟ่อง คุณไม่มีอคติกับไพ่นี้ ไพ่นี้ก็จะเป็นของคุณนะคะ ช้าหรือเร็วมันจะเกิดขึ้นกับคุณ แน่นอนค่ะนะคะ เพราะแม่หมอเคยเจอแล้วนะคะ เมื่อเรารอคอยสิ่งนั้นไม่ใช่ของเราแน่นอน เมื่อเราปรารถนามีความอยากอย่างมาก เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาหยาบเขาเรียกว่าความกะเซียนกะหือรือใช่ไหมคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ และนี่คือถ้าเมื่อไหร่คุณมีจิตใจฟ่องฟู คุณคิดว่าไพ่นี้เป็นของคุณ ไม่ว่าจะไปเจอเรื่องดีหรือไม่ดี เนี่ยค่ะ The Devil คือกิเลสตัณหานั่นเองนะคะ ออกมาเตือนคุณให้คุณเย็นให้พอรอให้เป็นแล้วสิ่งนั้นมันจะเป็นเงินทองที่เข้ามาทับถมคุณ กลายเป็นมหาเศรษฐีพร้อมทั้งชื่อเสียงการงานและการเงินมีบ้านหลังใหญ่เหมือนราชวังนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เมื่อมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองกองอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว มีราชวังมีบ้านตามที่คุณปรารถนาแล้ว สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วหรือช้า ให้คุณเข้ามาดูเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่คุณมีพลังงานที่ตรงกับไพ่ ไพ่นี้จะโยนไปให้คุณทันที สิ่งที่คุณปรารถนา เพราะนี่คือเสียงจากผู้ที่ได้รับกองบุญของคุณเขามาสื่อกับคุณ คุณจะได้เร็วได้ช้าขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณ Four of Pentacles เมื่อคุณมีเงินเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านหรืออะไรก็ตามแต่เราบอกเลยนะคะ สิบเหรียญวาสนาไม่เหมือนกัน บางคนได้หมื่น บางคนได้แสน บางคนได้ล้าน ขึ้นอยู่กับธุรกิจการงานวาสนาของคุณ Four of Pentacles ให้คุณรักเงินรักทรัพย์ของคุณ เงินของคุณเข้ามาหาคุณได้มันก็ออกจากคุณได้ ถ้าคุณไม่รักไม่หวงแหน โปรดทำตัวให้คุณทำตัวเหมือนคุณนะคะ เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง ให้คนอื่นมองคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหน ก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกัน คุณเห็นเจ้าสัวดีแท็กไหมคะ เขารวยขนาดไหน เขาก็ยังทานข้าวแกงจานละห้าสิบบาทนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god Five of Swords นะคะ การเรียนรู้อยู่กับตัวเองนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเข็มที่ดี ถ้าคุณเจอ Five of Swords นะคะ คุณสู้อยู่คนเดียวนะคะ ปัญหาหมุนเงินหมุนทองของคุณณเรื่องการงาน ยิ่งคุณสู้มากเท่าไหร่ เจออุปสรรคมากเท่าไหร่ คุณจะได้คำตอบที่เป็น number one ของคุณมากเท่านั้น คุณจะเห็นเส้นชัยในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น นี่คือตัวตนคนเก่าของคุณ แต่นี่คือตัวตนคนใหม่ คนที่ล้มเหลว คนที่ไม่เอาไหน มันจบสิ้นแล้วนะคะ เพราะพลังห้าดาบเนี่ยสำหรับเรานะ มันเหมือนครูบาอาจารย์ที่มาสอนสั่งเรา คุณจะเจอมากเจอน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับพลังต้านนั้นได้มากขนาดไหนนั่นเองนะคะ แล้วนะคะดวงจิต นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูรุครูบาอาจารย์ หรือเหล่าภพภูมิ เขาก็ต่างชื่นชมในบารมีของคุณ แล้วทำไมคุณยังไม่ชื่นชมบารมีของคุณเล่า และบุญกุศลที่คุณได้สร้างกองบุญนะคะในนี้ทำให้คุณได้ช่วยเหลือดวงจิตดวงวิญญาณหลายๆดวง เขาชัดดาวด้วยตัวของเขาเองการที่เขาชัดดาวด้วยตัวเขานี่แหละค่ะ จะเป็นอบายภูมิที่ เขาเรียกว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเหมือนคุณไปช่วยดวงจิตให้เขาได้หลุดพ้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ King of Cup ราชาถือถ้วย ราชาที่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง ก้าวไปสู่จุดที่ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่คุณเป็นอยู่ ตอนนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว แต่คุณมองอนาคตของคุณ ห้า ปี สิบ ปี จากที่พื้นทะเลทราย คุณอยากให้พื้นทะเลทรายของคุณเป็นทะเลสาบ เป็นมีแม่น้ำเข้ามา เหมือนนะคะ กษัตริย์ซาอุที่เขาแปรสภาพจากทะเลทราย มีแม่น้ำตัวคุณก็เหมือนนั้นแหละค่ะ เหมือนราชกุมารที่สามารถมองอนาคตตัวเองว่าต้องการ ห้า ปี สิบ ปี ให้เป็นอย่างไร คิงถือถ้วย เราบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ฐานะการเงินการงานคุณประสบความสำเร็จมีความรอบรู้ มีความรอบคอบอยู่แล้วในเรื่องการงานการบริหารจัดการคน และคุณไม่ได้โฟกัสแค่ปัจจุบันแต่คุณโฟกัสว่าจะทำอย่างไรให้ธุรกิจการงานของคุณก้าวกระโดดออกไปสู่นะคะ ทั่วอาณาประเทศนั่นเองนะคะ นี่คือความคิดในตัวตนของคุณที่ใครก็ไม่สามารถต้านความคิดของคุณได้ เมื่อคุณคิดแล้วคุณไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ คุณเป็นคนที่ลงมือทำ บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ คุณรอคอยเงินอยู่ อย่าเพิ่งรอคอยเงิน ให้คุณทำในสิ่งที่คุณรัก แล้วเงินจะเข้ามาหาคุณเอง คุณอยากเป็นมหาเศรษฐี ในเมื่อบุญวาสนาคุณมี คุณได้เป็นแน่นอนค่ะ เป็นทั้ง King of Cup และ The Emperor นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ บางสิ่งบางอย่างไม่ทันใจคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณสร้างความสุขให้กับตัวเอง มีความสุขในทุกวัน ไม่เกิน ห้า วันนี้ หรือ ห้า สัปดาห์ การเงินทรัพย์สินสิ่งที่คุณปรารถนาจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ นี่คือ Page of Pentacle คุณเห็นไหมคะ เมื่อคุณรอคอยรอโอกาสรอวาสนานะคะ โฟกัสแต่สิ่งที่อยากเป็นอยากได้จากมีแต่ไม่ลงมือทำ มันก็จะไม่เข้ามาหาคุณ แต่เมื่อไหร่คุณลงมือทำแล้วคุณปล่อยตัวปล่อยใจล่าเริงแบบมีความสุข การเงินก็จะเข้ามาหาคุณช่องทางทางการเงินก็จะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่คาดว่ามันจะเข้ามาหาคุณง่ายดายแบบนี้ แล้วคุณจะตอบกับตัวเองว่าโฮ้ยรู้อย่างนี้เชื่อแม่หมอตั้งนานแล้วการเงินนี้นะคะ คือเบื้องบนจะส่งมาให้คุณตามที่คุณอธิษฐานนั่นเองต่อค่ะ Five of Cups ในเรื่องความรักนะคะ ความให้คุณโฟกัสในเรื่องที่มีความสุข เมื่อคุณปรารถนาอยากได้สิ่งใด ให้คุณมีความสุขในสิ่งที่ทำ อะไรที่มันอ่อมมันยมความผิดหวังความเสียใจ เรื่องมันคืออดีตก็ปล่อยวาง มองที่อนาคตและปัจจุบัน ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เสียงจากผู้ที่ได้รับกองบุญจากคุณเขามาสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนเข้มแข็งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนสตรอง ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูคุณผู้ใหญ่อาจจะเป็นหัวหน้าคุณ หรือว่าผู้ใหญ่ที่ทำธุรกิจค้าขายที่คุณเคารพและศรัทธา คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย บางครั้งนะคะ ความอ่อมความจมอาจจะเกิดขึ้นจากครอบครัวของคุณก็ได้ ครอบครัวของคุณ พ่อแม่ลูกหรืออะไรก็ตามแต่ อย่าไปโฟกัสเรื่องที่ทำให้คุณอ่อมคุณยม เพราะมันแก้ไขได้ ให้เวลาเป็นการแก้ไข ให้เวลาเป็นการเยียวยาสถานการณ์สภาวะจิตใจของคุณแล้วนะคะ ให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณทำ คุณมีธงในชีวิตของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จแบบที่ที่ใครก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับคุณได้อีกต่อไป ขอใบสุดท้ายค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คือ Ace of Cups ชีวิตใหม่ความสุขครั้งใหม่โชคลาภเงินทองจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายและสิ่งที่คุณปรารถนาความสำเร็จชัยชนะ มันก็อยู่แค่ปากซอยเท่านั้นเองค่ะทุกคนค่ะ และนี่ค่ำคืนนี้ความสุขของคุณที่จะได้รับความเป็นมหาเศรษฐีชัยชนะคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะนี่คือเสียงจากผู้ที่ได้รับกองบุญของคุณไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าภพภูมิทั้งหลายที่มาสื่อสารกับคุณให้คุณเตรียมรับชีวิตใหม่ของคุณได้เลยค่ะ เดอะสตาร์นะคะ บุญกุศลจะนำพาให้คุณได้รับกลายเป็นมหาเศรษฐีไม่เกิน ห้า วันหรือ ห้า สัปดาห์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ